If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
พิต้ารับต้องปรับตัวเสียแข้งหลายคนเดือนมกราคม มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดใจ ทีมต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ขาดผู้เล่นไปหลายคนในเดือนมกราคม ทั้งจากเชื้อระบาดและไปเล่นทีมชาติ สโมสรอาร์เซนอลเป็นอีกทีมที่มีผู้เล่นติดเชื้อไล่ตั้งแต่คาลัมแชมเบอร์ ปาโบมารี และแซมมี่โลกองกาทำให้ต้องกักตัวรักษา นอกจากนี้บรรดาแข้งแอฟริกันก็เตรียมเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทั้งโทมัส ปาเต โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ นิโคลัส เปเป้ และปีแอร์ อเมริก โอบามยอง อาร์เตต้ากล่าวถึงการรับมือเรื่องนี้ว่า ผมไม่คิดว่าเราจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงเวลาสั้นๆได้ เพราะสถานการณ์เหล่านี้ มันดูไม่สมจริงนัก แต่เราจะนั่งลงและตัดสินใจให้ถูกต้องหากว่าเราสามารถทำได้ เราต้องปรับตัว ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์จะขยายไปขนาดนั้น เราดีขึ้นและหวังว่าจะดีขึ้น เพราะหลายคนได้รับการฉีดบูสเตอร์ไปแล้ว และมีคนที่ได้ฉีดเพิ่มขึ้น ปลอกแขนกัปตัน อิงลิสคอร์ บทสัมภาษณ์เบนไวท์เซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอล สัมภาษณ์พิเศษเบนไวท์เซนเตอร์ฮาล์ฟของอาร์เซนอลเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่อง อาทิสถานการณ์ของโอบามยองที่ถูกยึดปลอกแขนกัปตันทีม ความพร้อมของเขากับตำแหน่งกัปตันทีม และอิงลิสคอร์ในทีมอาร์เซนอล สถานการณ์ของโอบามยองที่เกิดขึ้น แน่นอนว่ามันน่าผิดหวังสำหรับโอบา แต่เราทุกคนต่างก้มหน้าก้มตาและกำลังทำงานอย่างหนัก เขาเป็นคนที่ดี เราทุกคนคิดถึงเขา แต่มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ความพร้อมสำหรับตำแหน่งกัปตันทีม ผมยังไม่เคยมีประสบการณ์เป็นกัปตันทีมมาก่อน แต่มันก็คงเป็นเกียรติอย่างมากในการเป็นกัปตันทีม ผมคิดว่าผมมีคุณสมบัติบางอย่างที่จะเป็นกัปตันทีม แต่เราจะได้เห็นกันว่าใครจะถูกเลือกเป็นกัปตันทีมคนใหม่ พูดถึงการทำงานของอาร์เตต้ารายละเอียดของบอสมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับสิ่งที่ผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้ วิธีที่เขาต้องการให้คุณทำสิ่งต่างๆ และวิธีที่เขาบอกถึงสิ่งต่างๆ และการลงรายละเอียดที่เขาให้มันสำคัญมาก และมันช่วยผมได้เยอะจริงๆ ผมเคยทำงานกับผู้จัดการทีมมา 2-3 คน ผมบอกได้เลยว่าการบริหารจัดการคนของเขาดีที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอ นักเตะทุกคนล้วนมีความแตกต่าง ต้องการสิ่งที่แตกต่าง และเขาเข้าใจทั้งหมด ค่าตัว 50 ล้านปอนด์กับการเริ่มต้นที่ไม่ดีที่เบรนท์ฟอร์ด มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย ผมไม่เคยตัดสินใจจากตัวเลขค่าตัว มันไม่ใช่สิ่งที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุม ถ้ามันไม่ใช่การควบคุมของผม ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ส่วนการเริ่มต้นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ผมโดนนักข่าวอันเละ ชัดเจนว่าไม่ดีเลย แต่มันทำให้ผมรู้สึกแย่นิดหน่อย ที่จะกลับไปเป็นแบบนั้น และผมจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่อาร์เซนอล English Core ยุคใหม่ แอรอนแดมเดล บูคโยซาก้า เอมิลสมิธโร เราสนิทกันมากๆ และเราทุกคนต้องการที่จะชนะ พยายามที่จะทำให้เป็นนิสัยในการทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เราเพียงพยายามที่จะเก็บ3คะแนนในทุกเกม และค่อยขยับไปเกมต่อไป โรม่าคุยปืนหวังยืมไมเลนายตลาดมกราคม โรม่าตกเป็นข่าวว่ากำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัว เอลลี่เมเลนายกองกลางอาร์เซนอลมาร่วมทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ ดาวเตะวัย 24 ปี แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยในทีมเอมิเรตสเตเดียมในซีซั่นนี้ แม้จะถูกรั้งให้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตาม หลังจากเอเวอร์ตันพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขา ดาวเตะทีมชาติอังกฤษได้รับการแจ้งจากมิเกลอาร์เตต้าว่าเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมในตลาดรอบที่แล้ว จนถึงตอนนี้สถานการณ์ของเขากับสโมสรลอนดอนเหนือก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย โดยอาร์เตต้าใช้งานเขาเป็นตัวจริงแค่ 4 นัดเท่านั้นรวมทุกรายการ ล่าสุด ESPN รายงานว่าโรม่ากำลังพยายามที่จะยืมตัวเมเลนายมาใช้งานในเดือนมกราคม เป็นที่เข้าใจว่าติอาโก ปินโตผู้อำนวยการสโมสรของโรม่าได้ติดต่อกับปืนใหญ่เกี่ยวกับการขอยืมตัวแล้ว ซึ่งนั่นอาจรวมถึงตัวเลือกที่จะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ด้วย ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยอาร์เตต้าส่งซิกอาร์เซนอลอาจได้ผู้เล่นใหม่เสริมทัพในเดือนมกราคม มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมเปิดเผย ถึงแผนการซื้อผู้เล่นใหม่เสริมทัพในช่วงเดือนมกราคม ว่ามีความเคลื่อนไหวชัวร์แต่ไม่ใช่การหานักเตะมาใช้งานในระยะสั้นๆ แค่1 เดือน อย่างที่สื่อประโคมข่าวแน่นอน ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอาร์เซนอลจะไม่มีวันซื้อนักเตะเข้ามาใช้งานในระยะสั้นเด็ดขาด ฉะนั้นเรื่องลุยตลาดเพื่อหาคนแทนปาเตและเอลเนนี่ที่ต้องออกไปเล่นเกมทีมชาติเดือนมกราคมนั้นคือลืมไปได้เลย แล้วเราจะไม่พูดถึงมันอีก อาร์เตต้ากล่าวกับ Sky Sport สิ่งนั้นไม่ใช่การลงทุนที่สมควรเกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะกับสโมสรของเรา แต่ถามว่าจะมีการซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวไหม อันนี้ก็ต้องมาปรึกษาหารือกันอย่างจริงจังอีกครั้ง แล้วค่อยตัดสินใจในสิ่งที่เป็นไปได้อีกที ฝ่ายบริหารของอาร์เซนอลสนับสนุนการทำงานของผมอย่างเต็มที่เสมอมา ไม่ได้มีการขี้เหนียวหรือประหยัดเงินเกินไป จนทำให้พลาดการซื้อนักเตะใหม่ตามที่ต้องการเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ละดีลที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะพวกเราทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ซึ่งช่วยให้การประเมินออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำที่สุด เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ซื้อมาแล้ว จะช่วยยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นได้จริง ทุกอย่างในธุรกิจฟุตบอลคือการลงทุน เราต้องทำให้แน่ใจว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปนั้นจะคุ้มค่า และช่วยยกระดับคุณภาพทีมโดยรวมให้ดีขึ้นไปแบบทีละก้าว ซึ่งไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรเลย แต่สุดท้ายผมกล้ายืนยันว่าเป้าหมายของอาร์เซนอลก็คือการกลับไปยืนอยู่บนจุดสูงสุด ในฐานะทีมที่ดีที่สุดในโลกให้ได้อีกครั้ง จับซาก้าต่อยาว 6 ปี ซานเชส และสวานเบิร์ก สโมสรอาร์เซนอลพร้อมที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ของบุคโยซาก้า เพื่อรั้งให้เขาอยู่กับทีมในระยะยาวจนถึงปี 2027 หลังจากปีกดาวรุ่งวัย 20 ปี เป็นนักเตะแกนหลักสำคัญของทีมในเวลานี้ โดยสัญญาปัจจุบันของซาก้ากับอาร์เซนอลมีถึงปี 2024 และได้ค่าเหนื่อยเพียง 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ESPN รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลไม่ปิดโอกาสที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับอเลซองเดลากาเซตกองหน้าวัย 30 ปีที่มีบทบาทกับทีมมากขึ้น นับตั้งแต่ทีมตัดสินใจ drop ยาวปีแอร์อเมริกโอบามยอง แต่ตัวดาวยิงเมืองน้ำหอม สามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้ ขณะที่อาร์เซนอลก็ไฟเขียวให้แบรนเลโนย้ายทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ได้ หลังเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับแอรอนแดมเดล แต่ทีมจะไม่ปล่อยเลโน่ในเดือนมกราคมแน่นอน เนื่องจากพวกเขาไม่มีผู้รักษาประตูสำรองที่ดีพอ เทเลฟุตรายงานข่าวว่าลิวได้ให้สัญญาลูกผู้ชายกับเรนาโตซานเชส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสว่าเขาสามารถที่จะย้ายทีมได้ในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม และที่ผ่านมาเขาเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลด้วย อิลเลสโตดิลคาลิโนรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวมาทิอัส สวานเบิร์ก กองกลางวัย 22 ปีของโบลุญญาหลังจากพวกเขาจะขาดกองกลางหลายคนในช่วงเดือนมกราคม ทั้งโทมัส ปาเต และโมฮัมเหม็ด เอรนี่ ที่ต้องไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น กาเซตาเดโลสปอร์ตรายงานข่าวว่ายูเวนตุสยังลังเลที่จะคว้าตัวปีแอร์อเมริกโอบามยอง มาเสริมแดนหน้าช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม เนื่องจากสโมสรต้องการหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ซ้ำรอยคริสเตียโนโรนัลโด วัตฟอร์ดดอบเซอร์เวอร์สื่อท้องถิ่นเปิดเผยว่าวัตฟอร์ดได้เริ่มมีการติดต่อกับอาร์เซนอลเกี่ยวกับการยืมตัวเซอัตโคลาซินัสแบบสัญญาระยะสั้น 6 เดือน แต่ทางทีมแตนอาละวาดต้องการให้อาร์เซนอลช่วยแบกรับค่าเหนื่อยของฟูลแบ็กชาวบอสเนียร่วมกัน เดวิดซีแมน อดีตผู้รักษาประตูชื่อดังของอาร์เซนอลที่ตอนนี้เขามาทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูกับทีมU23 เขาได้พูดถึงชาลีปาติโยกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังลงมายิงประตูได้ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ ซีแมนกล่าวว่าผมต้องยอมรับว่าหลังจากที่ผมเสร็จสิ้นกับการโค้ชกับทีม ผมได้ไปดูเขาเล่น และเขาดึงดูดผมอย่างรวดเร็ว การได้ดูเขาเล่นมันเห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจน เขานิ่งมากเวลาที่บอลอยู่กับเท้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย